สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ วันนี้ยายพินจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับบอนไทยอีกต้นหนึ่งนะจ๊ะ ที่มีความสวยงาม ไม่แพ้บอนนอกจ้ะอันนี้บอนกาบนะบอนไทยบอนเก่าจ้ะเก่าขนาดไหนยายพินก็ไม่รู้หรอกจ้ะ อันนี้มันอยู่ในตับหมอจ้ะ มันมีหมอจินดาหมอยอดเดชหมอสิทธิชัย หมอยอดเดชหรือหมออะไรนะ เดี๋ยวจำผินก็จำไม่ได้ละ หมออะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว หมอยอดเดชมั้ง ยายพินเคยมีสีแดงสวยมากเลย หมออะไรแต่หมออะไรก็ไม่รู้อยู่ในตับหมอเนี่ยหลายหมอช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะอากาศมันร้อนๆเนาะเย็นๆก็เหมือนจะมีฝนจ้ะ เขาเรียกว่า อากาศไม่ปกตินะจะทำให้คนเป็นหวัดเราต้องมีหมอประจำบ้านสักต้นหนึ่งก็ดีเหมือนกันจ้ะอันนี้เขาเรียกชื่อหมอแดงจ้ะหมอแดงแดงจริงๆดูความสวยของเขานะเขาจะเป็นบอนใบกลมจ้ะบอนกาบจ้ะกาบกับกับกาบนะเห็นไหม มองด้านหน้าแล้วดูมองด้านหลังเนี่ย ดูทรงเขานะจ๊ะเห็นไหม อะไรมันจะงามปันนี้นะเนี่ย งามเอาล่ำเอาเหลืองามกระดอกกระเดี่ยงามไม่เผื่อไม่แผ่งามไม่เหลียวไม่แลต้นข้างๆเลย งามแบบ เนาะ เดี๋ยวนี้ยายพินจะมีเรื่องเล่าตั้งหลายเรื่องนะแต่จะคุยให้ฟังเดี๋ยวจะคุยให้ฟังมาคุยเรื่องบอนก่อนเนาะอันนี้คือหมอแดงนะจ๊ะ หมอแดงไม่ใช่ตาแดงนะถ้าตาแดงนี่คือแฟนยายพินจ้ะ อีกคำนะวางช้าๆชัดๆนะอันนี้ชื่อหมอแดงจ้ะเจ้าของยายพินได้มาในนามนันนี้นะถ้าผิดถูกประการใดยายพินก็ขออภัยไว้ในหน้าที่นี้ด้วยนะกราบขอโทษด้วยนะจ๊ะ อันนี้คือหมอแดงจ้ะเจ้าของบอกมาหมอแดงไม่ใช่ตาแดงจ้ะ ถ้าตาแดงนี่คือแฟนยายพินจ้ะอันนี้หมอแดง อยู่ในตับหมอจ้ะเห็นไหม ความงามเขามีแข้งมีขามีอะไรสารพัดจะมี แค่สีก็กินขาดแล้วจ้ะสีก็สวยเด็ดขาดบาดใจละ แล้วจะพินจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะจ๊ะการถ่ายรูปบอนเนี่ยการที่ว่าเราจะเอารูปบอนใครเขาไปใช้เนี่ยถ้าเราเอาไปลงผิดที่ผิดเวลาก็ไม่ได้นะจ๊ะถ้าเราไม่ขออนุญาตเขานะจ๊ะ มันก็ นี่เวลายายพินถ่ายรูปของยายพินยายพินจะมีลายน้ำเลยจ้ะ ลายน้ำของยายพินน่ะสังเกตนะจะต้องมีหัวนิ้วโป้ดำๆจ้ะ เนี่ยสังเกตเลยถ้าเพื่อนๆไปเจอบอนที่ไหนมีหัวนิ้วโป้มือดำๆอย่างเงี้ยดำๆอย่างเงี้ย ไม่ใช่หัวนิ้วโป้เท้านะจ๊ะหัวนิ้วโป้มือนะจ๊ะ คือของยายพินเนี่ยยายพินของแท้เนี่ยแต่มีหัวนิ้วโป้มือดำๆอยู่มือลำๆอ่ะ หลานยายพินจะบอกมือลำๆแล้วตอนนี้ มีเพื่อนอีกคนนึงคอมเมนต์มาบ่อยมากเลยยายพินกัดสีมันคืออะไร บอนกัดสีมันคืออะไรมันคือกัดสี กัดสีบอนไม่ใช่ว่าเอามือแล้วกันเนี่ยนะกัดงับงับงับอย่างนี้นะไม่ใช่เอาปากกัดนะ กัดสีบอนคือนี้คือบอนเพชรพันล้านนะจ๊ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ยายพินจะมาแนะนำให้ดูจ้ะ เพชรอันนี้คือเพชรพันล้านต้นอ่อนจ้ะอายุ3 เดือน4 เดือน5 เดือนละคือต้นแข็งแล้วเนี่ยแต่ว่าเขายังไม่กัดสี เห็นไหม อย่างนี้เขาเรียกไม่กัดสีแต่พอถ้าพอไอ้เพชรเจ็ดเพชรเจ็ดสีเลย ถ้าเพชรพันล้านถ้ากัดสีต้องอายุเป็นปีจ้ะเนี่ยอันนี้ปีขึ้นแล้วเนี่ยปีกว่าแล้วเนี่ยเข้าปีที่2แล้วเนี่ยเขาจะมีลูกจ้ะ เนี่ยเห็นไหม มีลูกเพียบเลย2 ต้น3 ต้นแล้วเนี่ยลูกเขาเนี่ย ลูก3 ต้นถ้าบอนมีอายุแล้วปุ๊บเนี่ยเขาออกมาปุ๊บเขาจะกัดสีมาเลยเห็นไหมขาวมาเลยเนี่ยเนี่ยดูใบนี้เนี่ย เขาเรียกกัดสีจ้ะ การที่บอนกัดสีจะทำยังไงให้มันกัดสีบางคนก็ใส่ดิน จะแม้จะบอกว่าใส่ดินน้ำมันแต่แล้วพูดไปเรื่อยเฉยนะเนี่ยใส่ดินใบกำปูดินใบมะขามบางคนก็ใส่มะขามเปียกบางคนก็ใส่มะนาวแล้วแต่จะใส่เนาะ แต่ยายพินก็ใส่ดินใบมะขามแล้วก็ ฝักมะขามร่วงๆเนี่ยจ้ะมันก็กัดสีเนี่ย แจ่มโปดไหมเนี่ยแจ่มอย่างเงี้ยคือว่าแจ่มโปดแล้วเนี่ย สวยแล้วเนี่ยขนาดเนี้ยแจ่มแล้วเนี่ย ยายพินก็ใช้ดินอย่างนี้แหละจ้ะ แล้วเมื่อคืนนี้ยายพินถ่ายรูปลงเฟซเนาะ มีแต่คนอยากได้ยายพินไปเลี้ยงจังเลยจะขอ F ยายพินสั่งบอนสมัยนี้เขาไม่ได้เรียกซื้อบอนสั่งบอนนะจ๊ะเขาเรียก F บอนแต่ F F F ภาษาอังกฤษเนาะ F บอนนี่ยายพินถ่ายรูปกับไอ้ทองหยอด มีหลายคนเลยเขาบอกว่าเขาไม่ขอ F บอนนะจ๊ะเขาขอ F ยายพินกับทองหยอดจ้ะไม่ต้องใส่กล่องจ้ะ เขาขอตัวเป็นๆเลยทองหยอดกับยายพินจะเอาไปไว้ที่บ้านยายพินไม่ใช่นกแก้วแล้วก็ไม่ใช่นกขุนทองด้วยนะ จริงๆ จะ F ยายพินไปพูดให้ฟังโอ้ สำหรับแฟนคลับยายพินเนาะ ขอบคุณนะจ๊ะ ถ้าอยากเจอตัวเป็นๆเจอตัวจริงๆเลยยายพินอยู่ บ้านเลขที่91หมู่5ตำบลโพตลาดแก้วอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีจ้ะไม่ต้อง F จ้ะมาหาได้เลยที่บ้านเนี่ยยายพินจะคุยให้ทั้งวันเลยจ้ะ จริง ไม่ต้องเสียบปลั๊กไม่ต้องชาร์จแบตจ้ะ เติมแค่ขนมกับน้ำอ่ะแล้วข้าวนิดหน่อยยายพินก็พูดได้แล้วจ้ะ จริง แล้วยายพินไม่ค่อยเจ็บคอหรอกเพราะว่ายายพินกินผึ้งกับน้ำหวานเยอะน้ำผึ้งกับน้ำมะนาวเนาะ เนี่ย นี่น่ารักจังจะมา F ยายพินไปพูดเล่นไอไปอะไรนะไปพูดให้ฟัง เดี๋ยวเพื่อนๆรอก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวยายพินจะจัดทอล์กโชว์จ้ะทอล์กโชว์ทอล์กเดี่ยวยายพินเดี่ยวเดี่ยวกับไอ้หยอดจ้ะ รอเดี๋ยวนะ แต่ยายพินก็ไม่ได้ไร้สาระสักอย่างเดียวหรอกเนี่ยดูดินที่ยายพินหมักไหมที่เพื่อนๆเห็นไหม หมักไปพอเราใช้ไปเรื่อยเรื่อยใช่ไหม เราใช้ตรงท้ายกองต้นกองนี่ไปแล้วก็หมักท้ายลงไปเรื่อยเนี่ย เห็นไหม ป่นมันจะป่นไปเลยเนี่ยอะไรถ้าอะไรยายพินใส่แล้วไม่มีแล้วที่ว่าจะมาคัดออกหยองหยองย่อยๆเนี่ย กับกาบเกิบอะไรนะกิ่งไม้ท่อนไม้ยายพินใส่ไปหมดเนี่ยจ้ะ เห็นไหม พออยู่นานวันเข้าเราน้ำใส่เข้าอะไรเข้านี่เขาก็เปื่อยป่นไปเองเนี่ยเห็นไหม ทีเนี้ยยายพินจะเอาดินก้นกองอะจ้ะชั้นที่สองอะใส่ ผสมกับขี้วัวขี้ควายขี้โม้ขี้เหม็นอะไรก็ใส่ไปเลยจ้ะเนี่ยเห็นไหม ตรงเนี้ยดินจะไม่ร้อนปลูกบอนได้แต่ท้ายกองเนี่ยเห็นไหมดูยายพินทำกองทีนึงเนี่ย ไม่อยากจะคุยไม่อยากจะคุย เห็นไหม ขนาดไม่อยากจะคุยนะยังโม้ไม่หยุดเลยเนี่ย แต่ตรงเนี้ยมันยังร้อนอยู่จ้ะเนี่ย นิ้วแย่ไปแต่วันนี้ไม่ค่อยร้อนแล้ววันนั้นฟันขึ้นฉุยๆเลย เนี่ย น้ำมันน้อยไปหน่อยเดี๋ยวจะพินต้องเอาน้ำลดเพิ่มเนี่ยเห็นไหม จากอย่างนี้นะ แค่ครึ่งเดือนเท่านั้นเนี่ยจ้ะ15 วันนะเพื่อนๆป่น ใช้ได้เลยไม่ต้องไปซื้ออะไรเลยเนี่ย เห็นไหมท้ายกองมันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมนะ เนี่ย ท้ายกองจะเป็นอย่างเงี้ย เพื่อนดูนะ พอดีเราใช้เรื่อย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 มาทางท้ายกองมันก็ป่นพอดีจ้ะเนี่ยอย่าลืม ใบมะขามเนี่ยไม่ต้องไปหาซื้อจ้ะเพื่อนๆยายพินเห็นในเฟซนะเขาสั่งใบมะขาม ต้องไม่มีใบปนต้องไม่มีขี้ดินปนต้องไม่มีอันนั้นปนอันนี้ปน แต่ยายพินบอกว่าเนี่ยอันที่ปนเนี่ยเห็นไหม เนี่ยวันนั้นยายพินฝาดเตียนกิ๊บเลยเนี่ย ขุยไส้เดือนมันก็ขึ้นอีกแล้วเนี่ย บอกไม่ต้องไปหาที่ไหนละขุยไส้เดือนเนี่ยไม่ต้องไปซื้อ โคนต้นไม้ใต้ดินเนี่ยมันมีไส้เดือนอยู่แล้วจ้ะ เห็นไหม จ้ะ